สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ มาฝากพี่น้องคือเก่านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ร่วมเซียนคือเก่าค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเจ้าของแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ ทั้งลาวและไทยค่ะ ที่ยังสนใจใส่ใจนะคะ ให้แนวทางมาฝากกับพี่น้องกับน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ทุกงวดเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่บางงวดแอดจินบ่ได้ลงให้ก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ด้วยความจำเป็นเนาะค่ะเนาะ ก็คืออยากให้เข้าใจจักหน่อยค่ะ บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา ก็ได้ฟ้าวลงให้ค่ะ ขับรถอยู่ก็ได้จอดเนาะค่ะ เก็บข้าวเก็บของหั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม ก็บ่อยากเว้าหลายอีกเนาะ เพราะว่าความจำเป็นค่ะ คนไม่มีบ้านอยู่เนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็เลยลงแนวทางบ่สม่ำเสมอค่ะ รัฐบาลไทยก็ยังบ่ได้ลงอีกค่ะ มื้อนี้ก็ต้องไปธุระคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาที่ผ่านมาค่ะ ผลออก โอ้ย จะเป็นเสียดาย เสียดายค่ะคุณผู้ชม หลายงวดแล้วเด้ค่ะ หลายงวดมากเลยนะคะ ที่มีเหตุบังเอิญนะคะ อันจินตนานั่งมันฮ้อนนะคะ ก็เลยแบบ พออยู่อยู่ดอก แต่ก็ลงนั่งพื้นมันก็น่าว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม นั่งลง ก็เลยเห็นอันนี้จักรนี่ไหมคะ เห็นไอ้เลขในจักรนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย 26 นี่ไหมคะ นั่งมาตั้งโดนตั้งดีบ่เคยเห็นเลยค่ะ นี่ อยู่ตั้งโดนตั้งดี <laughs> มื้อนั้นนั่งลงก็เลยเห็นเลข 26 นี่แหละค่ะ ก็เลย อ้าว อยู่ดีๆก็เห็นเลข 26 เนาะว่าซั่นค่ะ ก็เลยเห็น คิดอยู่ดอก แต่พอตอนแลงมาก็บ่ได้คิดหยังหลายค่ะ สุดท้ายก็มาออกเนาะค่ะ 9626 พะนะค่ะพี่น้อง น่าเสียดายค่ะ งวดนั้นก็แม่นเส้นผมค่ะ เส้นผมอยู่เก้าอี้อยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็เป็น 36 มีเหตุบังเอิญอีหลีเด้อค่ะ เหตุบังเอิญอีหลีคือเพิ่นอยากให้อยากซอยเนาะค่ะ แต่ว่าเอาบ่เป็นค่ะคุณผู้ชม บ่ว่าลาวบ่ว่าไทยค่ะ เพิ่นก็คือสิเบิ่งอยู่เนาะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ได้ อันนี้ด้วยความเชื่อเด้อค่ะ เพราะว่ามาอยู่นี่แรกๆเพิ่นเขียนให้สามตัวเลยค่ะ ถูกเลขบ่อย เพราะว่าหลังๆมาบ่มีหยังให้เพิ่นค่ะ อันนี้ก็ด้วยความเชื่อเด้อค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับสายมูก็สิเชื่อเนาะ ผู้บ่มูก็ไปตามสูตรค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาตามสูตรนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ คันหลุดก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมคือเก่าค่ะ แต่ว่าถ้าแนวทางเข้านะคะก็ดีใจนำคุณผู้ชมที่เข้ามาเห็นแนวทางที่เดินดีเนาะค่ะเนาะ อย่างเด่นเดินดีก็เดินดีคือเก่าล่ะค่ะคุณผู้ชม มีหลุดก็บ้างก็หนึ่งงวด ไม่เกินสองงวดนะคะ ก็เดินคือเก่าค่ะ เดินดีอีหลี คุณผู้ชมก็จับใส่เอาเด้อค่ะ ถ้าได้เด่นเดินดีแล้วก็ ไปหาตัวจับคู่ใส่นะคะ มันต้องมี 3 ตัวเนี่ยแหละ มันต้องมีมาค่ะ คันสินอกเหนือไปกว่านี้ก็คือคุณผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็แค่เว้าสู่กันฟังเป็นธรรมดาค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปดูแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ วันศุกร์นะคะ รวมเซียนเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ ของวันที่ 6 วันมื้อนี้วันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายค่ะ วิ่ง 4 กับ 3 4 กับ 3 ค่ะ เลขติด 4 กับ 3 ก็มี 5670 ค่ะ 5670 เลข 7 หางสั้นๆ บ่แม่นเลข 3 เด้อค่ะ คุณผู้ชม เลข 7 เด้อค่ะ 5670 ค่ะ เขียนฟ้าวแฮงเมื่อคืน คาดัดผมลูกค้า เสร็จก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่าค่ะ คุณผู้ชม 6 ทุ่มพอดีค่ะ 6 ทุ่มพอดี สระไดร์รีดหยังเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ดัดผมลูกค้าเมื่อคืน ก็ฟ้าวเขียนตัวเลขอาจสิมางอมางองไปจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ได้ลงแนวทางคุณผู้ชมเบิ่งเนาะ วิ่ง 4 กับ 3 บนล่างค่ะ 5670 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวบนล่างค่ะ 2 ตัวบนล่างมีทั้งหมด 8 คู่ 5464 7404 5464 7404 ค่ะ แล้วก็ 5363 7303 ค่ะ คุณผู้ชมไปกับบนและล่างของเซียนอ้ายนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ หลุดค่ะ คุณผู้ชม 9626 9626 บ่เข้าค่ะ งวดนี้วันศุกร์มาลุ้นกันใหม่ค่ะ คุณผู้ชมแนวทางนะคะ ค่ะ ขอเด่นเดินดีค่ะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีงวดที่ผ่านมาก็เข้า 2 ค่ะ 62 เนาะ เอ้ย 26 ค่ะ แล้วก็งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม 4 5 แล้วก็ 6 หาคู่ หาตัวจับใส่เอาค่ะ 4 5 6 คุณผู้ชมมักตัวใดก็มาจับใส่กับ 4 กับ 5 กับ 6 หรือจะเอา 4 5 6 ไปจับใส่ตัวไหนก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมที่เขาเจ้าแม่นๆนะคะ เบิ่งหลายๆเซียนค่ะ คุณผู้ชมเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบแล้วก็จับใส่กันได้ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางนะคะ มันไปได้มาได้ค่ะ ค่ะ 4 5 6 แล้วก็งวดที่ผ่านมาค่ะ 0 1 แล้วก็ 2 ค่ะ 2 ตัวมาตัว 0 1 แล้วก็ 2 นะคะ มา 2 ค่ะ คุณผู้ชม เอางวดนี้ไปต่อค่ะ ก็เดินดีพอสมควรนะคะ คุณผู้ชม เดินดีอยู่ค่ะ ถ้าหลุดก็แค่หนึ่งงวด ไม่เกิน 2 งวดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เดินมาตลอดค่ะ <coughs> เด่นเดินดีนะคะ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม เป็นหวัด <coughs> ค่ะ ลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานค่ะ ของงวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวเด้อค่ะคุณผู้ชม เข้า 2 กับ 9 บนและล่างเลยค่ะ 9 ไปล่าง 2 ไปบนนะคะ 26 แล้วก็ 96 ค่ะ มางวดนี้ค่ะคุณผู้ชม 6 3 4 5 4 5 6 ตรงกันกับของจินตนาค่ะ 4 5 6 ตรงกันกับเด่นเดินดีเมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงกันเลยนะคะ ตรงกันเลยนะคะ อันนี้ค่ะ 4 5 6 ตรงกัน แต่ว่าจับคู่สิตรงหรือบ่ตรงก็บ่รู้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ เมื่อหนุ่มภูพานจับคู่ให้มี 37 38 74 แล้วก็ 76 ค่ะ 6 สิยังอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเพิ่งมางวดแรกอีกแล้วค่ะ จินตนาว่า 6 ต้องมามื้อนี้นะคะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ 6 จะยังมาเหมือนเดิม หรือว่า 9 จะมาก็เป็นไปได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของแอดจินค่ะ แอดจิน งวดนี้นะคะคุณผู้ชม 4 กับ 6 เป็นตัววิ่งค่ะ 43 41 47 47 ตรงกันกับของหนุ่มภูพานค่ะ 64 65 68 นะคะ 64 65 68 4 กับ 3 อยู่โตจับคู่ของเพิ่นค่ะคุณผู้ชม หรือว่าสิ 4 3 มา บางที่มันไปตรงกันนะคะ คุณผู้ชมก็จับใส่กันเอาเองเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ 2 กับ 4 เข้า 2 ค่ะ จับคู่ไม่เข้านะคะคุณผู้ชม จับคู่ไม่เข้าเลย เพราะว่าผลออก 96 626 ค่ะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม 43 41 47 64 65 68 ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ผู้ที่ติดตามของแอดจิน แล้วก็ของยายนาง ของหนุ่มภูพานนะคะ เซียนอ้ายค่ะ แล้วก็เด่นเดินดีนะคะ ที่คุณผู้ชมติดตามอยู่ค่ะ จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ยายนางตำลาวนะคะ ยายนางตำลาวให้วิ่ง 9 กับ 5 ค่ะ 9 กับ 5 บนล่างค่ะ จับคู่ 6 คู่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชม 90 93 95 05 03 แล้วก็ 35 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของยายนางงวดที่ผ่านมา หลุดค่ะคุณผู้ชม ให้ 52 68 57 56 67 ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะเนาะ จะเข้าทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้ บ่แม่นปรมาจารย์นะคะ ค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำค่ะ เพราะว่าสิมีกำลังใจเฮ็ดไปได้กะเดินต่อไปหาแนวทางมาให้คุณผู้ชม ในขณะที่ช่วงนี้หาบ้านเช่าอยู่บ่ทันได้ ถ้าได้ลงตัวแล้วสิออกหาเดินทางค่ะ เฮ็ดจริงจังบ้างเนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอยู่มานี่บ่มีรายได้หยังเลยค่ะ กะอายุก็หลายขึ้นเนาะ ก็อยากเฮ็ดงานที่สบายค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แต่ว่าก็มี FC นะคะ กดออกจากการติดตามนะคะ คุณผู้ชม 4-5 คนที่ 2 มื้อ 3 มื้อผ่านมาเนี่ยค่ะ กะใจหายคือกันค่ะ คุณผู้ชม ที่เห็นคุณผู้ชมมาเคยติดตามแล้วก็ไม่ติดตามนะคะ ไม่กดติดตามออก แล้วก็ยังกดออกนี่ แต่กะบ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอให้เข้ามาเบิ่งแนวทาง บ่ติดตามก็เบิ่งแนวทางได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ มื้อนี้จินตนาขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กลับไปเที่ยวลาวพัฒนา ให้ม่วนๆ แล้วก็ให้เพลินๆ ม่วนแล้วยังให้มีโชคนำค่ะคุณผู้ชม มีความสุขทั้งกายและใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ